สวัสดีครับพี่น้องชาว bonsai ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่งานพฤกษาตะวันออกนะครับ ครั้งที่สิบหกแล้วนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหนี่หน้าเวทีจัดไว้สวยงาม นะมาถ่ายรูปกัน โอ้โหอลังการงานสร้างเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ bonsai ก่อนก็แล้วกัน อนอกจากที่จะมีงาน bonsai แล้วก็จะมีงานอื่นด้วยนะครับไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล นะครับไม้ทุกชนิดนั่นแหละนะครับวัสดุอุปกรณ์ นะฮะมีทุกไม้เลยนะครับเป็นงานของจังหวัดนะครับตั้งอยู่ที่ งานนะฮะจัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับท่านปักหมุดมาได้เลย นะผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนงานเขามีถึงวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคืออาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของ bonsai กำลังเข้า นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ บูธต่างๆที่พี่น้องชาว bonsai มาออกบูธก่อนกันแล้วกันนะครับ นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะผมก็มาเยี่ยมชมในมุมของ งานวัตถุดิบนะฮะในการสร้างไม้แต่ว่าวางได้ วันนี้วันเดียวเท่านั้นวัน พอถึงช่วงเย็นก็จะเก็บแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมีโอกาสนะฮะเดี๋ยวตามไปมันจะมีทุกไม้แหละมีทั้ง ทั้งโมก ตะโก มะขามมีครบหมดนะ เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะวันกระบี่วันที่เท่าไหร่นะ เดือนกุมภาเหรอ กุมภานะไอ้พวกนี้อันนี้คือ ข้าวตอก นะข้าวตอกพระร่วงนะฮะที่ไม้เวลาสร้างแล้วจะสวยใบละเอียด นะครับโคนอย่างนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปเตรียมโคนเอง นะไม้ในกลุ่มของวัตถุดิบทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีทีมงานในส่วนของ นักสร้างต่อนักสร้างวัตถุดิบเขาเตรียมต่อมาให้เรานะครับนี่เป็นโมก
มกลา
โมกลา เป็นเป็นป่าเนาะ นะเป็นป่าเป็นโคนเป็น อะไรก็แล้วเป็นตอนะฮะวัตถุดิบในการสร้างสรรค์งาน bonsai นะพี่น้องชาว ชาววัตถุดิบนะฮะ bonsai ทุกท่านนะฮะในกลุ่มนี้ขาดกลุ่มนี้ไปไม่ได้เลยครับขาดกลุ่มนี้ไปเราไม่มีไม้สร้างครับอันนี้ตะโกตอบลืมมาแล้ว โอ้โห ตะโก ผมรีวิวให้ชมเป็นคลิปแรกนะฮะไปเจอกันที่กระบี่นะฮะท่านเช็คดูว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับอันนี้เป็นตะโกหนู ตะโกหนู ใครต้องการสร้างตะโกหนูออกไป ตอนนี้โคนยังไม่ใหญ่นะเลี้ยงไปเลี้ยงมาจะโคนใหญ่เองไม่ต้องห่วง นะ โคนใหญ่เป็นเรื่องเลยครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยใครสนใจนะฮะ คราวนี้มาไม่ทันไม่เป็นไรไปเจอกันที่กระบี่ รอบหน้ากระบี่นี่หิน หินหินหินที่สวยทั้งนั้นเลย นะครับหินสวยจริง นะครับไปเกาะหิน นะครับ นะเอาไปเกาะ ไม่ใช่เกาะหินเอาหินให้ไม้เกาะ นะครับเป็นวัตถุดิบทั้งนั้นเลย นะครับผมมาถ่ายในมุมบอนไซให้ อันนี้คือ มะขาม โอ้ โหนี่มะขามเปรี้ยว โหไปขุดล้อมมาแล้วอย่างดีไปส่งไปส่งแบบนี้ไปส่งใครสนใจ นะทักมาเลย ทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะบอกคราวหน้าไปกระบี่ไหม ไปเจอกันที่กระบี่เอาดูหน้าคุณพี่ไปนะ นะร้านนี้นะฮะ อันนี้ก็มะขาม
มะขามครับ
เรียงอย่างนี้เปิดเท่าไหร่
สองพันจะลดได้ครับพันห้าครับ
สอง เท่าไหร่
พันห้าครับ
พันห้าโอ้โห <laughs> สุดยอดเลยครับ เป็นมะขามเปรี้ยวเราก็ไปเสียบยอดเอาโอ้โห อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวแต่ตอบึกเลยสามารถที่จะสร้างสรรค์งาน นะเปิดเปิดประมาณเท่าไหร่ประมาณหน่อยหลักหมื่น
นี่สองต้นเนี่ยเบอร์เดียวลดได้ครับ
ลดได้ลดได้ นะครับอันนี้ตะโก ตะโกโคราชชัยภูมิ นะครับนี่เหมือนกันคราวหน้าเจอกันที่ กระบี่นะครับกระบี่นะเป็นเป็นใต้ดินด้วย เดี๋ยวผมดูโอ้โหนี่คน คนที่เสียบมีน่าจะเป็นเสียบหนู นะครับผมให้ดูเลยโอ้โหอลังการงานสร้างวัตถุดิบผมมาแต่เช้าก็เลยยังเหลืออยู่ไง อันนี้อันนี้เป็นบิด มะขามบิด บิดก็สามารถที่เอาไปต่อยอดได้ นะครับผมดูผมก็สนอยู่ มะขามก็จะราคาแพงหน่อยนะครับนี่เปิดไว้หมื่นหนึ่งหมื่นสอง แปดพัน โอ้อันนี้มานี่ โอ้ถ้าลากมาปังนี่ ต่อใหญ่อยู่ นี่บิดครับบิดแปดพัน บิดครับ เป็นมะขามมะขามนี่เป็นไม้ เป็นไม้มงคลไทยนะครับเป็นอมตะนิรันดร์การแล้ว นะครับอมตะนิรันดร์การ โอ้โห บิด โหเขาเรียกว่าบิดอะไรเนี่ย บิดไส้แตกเลยนะครับ นะมาดูมะขามบิด อันนี้บิดตก นะ คราวคราวหน้าไปไหมครับกระบี่ กระบี่ไปไหมครับคราวหน้า ครั้งนี้ก็มีหินเนี่ยมีกระถางด้วย กระถางกระถางปูนกระถางมือสองก็มี ไอหินนี่มือมือสองมือเก่าครับมาหลายพันปีแล้ว <laughs> ถ้าถ้าไม่เก่าแก่ไม่มาขาย หินใหม่ไม่มีนะฮะหินใหม่ไม่มีราคา เออบอนไซถ้าเก่าเนี่ยจะมีราคานะครับนี่เป็นเป็นวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซนี่โอ้โหบิด นะไม่ธรรมดา เออบิดไส้แตกเลยนะฮะ โหเอาไปเสียบได้ครับแบบนี้ โทษโทษโทษครับรากธรรมชาตินะ เดี๋ยวผมขอรีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนกันแล้วกัน นะเผื่อตามไปงานหน้างานกระบี่นะฮะเพราะว่ามาไม่ทันแล้ววันนี้ เอฟ ซี ที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี แถวนี้ก็ตามไปฮะผมเจอ เอฟ ซี อยู่หลายท่านอยู่ทีเดียว นะถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเรามีวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซอยู่เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นโม่งโม่งหนูป่ะครับโม่งหนู อันนี้มะขามใบแคระอันนี้เป็น มะสังครับโหนี่เป็นเป็นเข็มอะไรครับเข็มเหลืองแดง เข็มแดงด้วย เป็นลักษณะกลุ่มกอนะ กระบี่ไปไหมครับคราวหน้า กระบี่ไปไหมงานกระบี่ ไม่ได้ไปเพราะนั้นต้องรีบมาซื้อวันนี้ดิ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน พอวางวางได้วันเดียว เออเนาะ โอ้ นะครับ นี่ไงดูหน้าคนขายเห็นไหมเนี่ย <laughs> นะครับมาซื้อมาติดต่อ นะครับเป็นเข็มครับเข็มแดง ลักษณะของกลุ่มกอ กลุ่มกอเป็นไม้ที่ในลักษณะเนี้ยครับ โอ้ไปขุดมาได้ไงหรือเลี้ยงเนี่ยเจตนาเลี้ยงป่ะ ผมไม่แน่ใจ นะอย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย ตอนละแปดร้อย โอ้ไปต่อยอดได้ครับอืม นะลองไปนำไปสร้างสรรค์งานบอนไซได้ครับ โอ้โหเพียบเลย นะครับอันนี้เป็น กลุ่มทั่วไปไม้ที่เป็นโครงสร้างหมดแล้ว มะสัง ตะโก พวกนี้ก็จะเป็นหมากเป็น บวยน้ำเป็น เจ็ดปลาหมอเป็นเชอรี่แคะเป็น ตะโก เกาะหิน เดี๋ยวไปดูตะโกหนูครับต้นนี้น่าสนใจ ตะโกหนูนะถ้าท่านต้นเล็กๆนะครับท่านสามารถที่สร้าง เลี้ยงมาได้โตขนาดนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ นะสามารถสร้างสรรค์งานได้นะไปต่อยอดได้ครับในกลุ่มนี้นะอันนี้เป็นพี่น้องชาว บอนไซทุกท่านเลยนะครับมาวางในสวนด้านหลังถ้าท่านมาทันนะเดี๋ยวผมลงคลิปเลย นะก็แวะมา อุดหนุนกัน นะไม่ต้องรองานหน้านะครับ มางานนี้ได้เลยในวันนี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ นอกจากงานบอนไซแล้วนะครับในส่วนนี้เป็นงานพฤกษาตะวันออกนะก็คือ มันมีส่วนไม้ดอกไม้ประดับด้วย นะครับมันเป็นงานในส่วนของไม้พืชพันธุ์นานา นะไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล นะครับ ในส่วนอื่นด้วยนะฮะคนกำลัง หลั่งไหลมาเทมางานมีอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เพราะนั้นท่านยังมาทันนะท่านยังมาทัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกมุมหนึ่งของ พี่น้องชาวบอนไซ อเนกอนันต์ครับ อ่าสวัสดีครับท่านอเนกอนันต์สวัสดีครับโอ้โหโน่นให้อยู่โน่นครับ นะวันนี้เพียบเลยเต็มทีมเลย นะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้เนาะ เออบ้านอยู่ใกล้ บ้านอยู่ชลบุรีเองเนาะอยู่ใกล้ๆวันนั้นขนมาเต็มทีมเลย เต็ม steam เลยด้านหลังด้วยมะขามเนาะ ด้านหลังมะขาม โพ อยู่กี่วันครับล็อกอย่างนี้อยู่ถึงวัน ยี่สิบแปดยังมาทันเนาะ ครับนะ เพราะนั้นเดี๋ยวพาดูคร่าวๆแล้วกัน ถ้าท่านจะตัดสินใจซื้อไม้มาเองเลยนะครับมาดูเอง โมเวียดนาม ชาฮกเกี้ยน แคระ เอ็มหน้าไต้หวัน เอ็มหน้าไต้หวันนะครับ
เรารับคนจะจับรอบ
อันนี้เชอรี่แคะ มะขาม
แล้วเริ่มอบรมตอนช่วงบ่ายโมง
มะขาม
บ่ายโมง อบรม
เสร็จแล้วมะขามต้นนี้ เป็นลักษณะของกลุ่มกอหมื่นห้า เปิดไว้หมื่นห้ามั่งคั่งหมื่นห้าตอนนี้หมื่นห้านะครับ
อบรมรอบแรก
ชาปัตเวีย เนี่ยดอกเล็กๆใบหยักๆสวยงาม
เรียบร้อยเนี่ย
มะขามหกหมื่นห้าครับต้นนี้
เพื่อเป็นที่ระลึกว่าท่านไม่มาร่วมกิจกรรมของงาน
หกหมื่นห้าก็ ส่วน สวยงามครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เกือบฟุตนะน่าจะฟุตนะฮะ นะครับใบสวย เขียวปัดเลย นะครับในลักษณะโครงสร้างเป็นไง ส่วนของหนึ่งของ ด้านกว้างซ้ายกว้างขวาส่วนหลังส่วนหน้าครบแล้ว เป็นไม้ที่จบแล้วนะครับแล้วไปสร้างรายละเอียดต่อเพิ่มเติมได้ครับ ในส่วนของบรรยากาศบอนไซเราเองนะครับยังยังยังมาวางไม้ไม่ครบนะตอนนี้ก็ผมถ่ายดูให้ดูคร่าวๆก่อนกันแล้วกันถ้าท่านต้องการที่มาเยี่ยมชมดูงานมาได้ครับ ตอนนี้โต๊ะยังว่างแสดงว่าไม้ยังมาไม่ถึง ผมถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับการอบรมการจัด ซื้อนะครับ และพรุ่งนี้วันที่สองเป็นการ
นี่คือไม้ที่เข้าวางงานประกวด
ส่วนวันที่
นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปแรกนะคลิปต่อไปผมก็จะค่อยๆเจาะนะเจอพี่แก้วพอดี
การห่อกระถางต้นไม้เป็นของขวัญ
นะคุณแน็กนะครับ โอเค
แล้วก็การ
ป๋าต๊อกก็มา
วันที่สิบห้าการเสียบยอด
นะครับ มามานี้ก่อนเรือแล้วกันนะครับนะ โอเค
วันที่ยี่สิบหกการจัดสวน